สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ บรรยากาศยามเช้าๆ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สดชื่นแจ่มใสครับพี่น้องมื้อนี้ ป๊าด มีฮอด <coughs> เมฆหมอกครับ มีฮอดหมอกควันไหม เช้าวันที่ 2 พฤษภาครับ เมื่อวานเป็นวันหยุดนะครับ วันที่ 1 วันแรงงาน ก็หยุด แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อที่ทางรัฐบาลนะครับ ความหวังของคนไทยนะครับ อีกหนึ่งมื้อเนาะ <coughs> ผู้ใดฝันดี ผู้ใดมีทีเด็ดก็แบ่งปันกันได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่าวโทนเมื่อคืนฝันครับ บ่เคยฝันก็ฝันพี่น้อง ฝันจำบ่เคยได้ก็จำได้เมื่อคืนนี้ ฝันว่าได้ร้องเพลงแม่พุ่มพวงครับ สองเพลงว่าซั่น ก็แล้วแต่สิตีเอาเด้อครับ ว่าสิตีเป็นอีหยัง ผมก็บ่ฮู้ตีเลขคือกันล่ะ ฝันว่าได้ร้องเพลงว่าซั่น สองเพลงว่าซั่น <coughs> ตะวันขึ้นแล้วพี่น้อง บ่ทัน 6 โมง บ่ทัน 6 โมงเทื่อ ขึ้นมาแดงจึ่งขึ่งแล้วเบิ่งนี่ ฟ้าวคักโพด ประวัติแม่พุ่มพวงนะครับ พี่น้อง เข้าไปเบิ่งประวัตินะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ เสียชีวิตอายุเท่าใดนะครับ <coughs> แต่ว่าก็เห็นมีเงินหล่นอยู่ 3 บาทนะครับ สามเหรียญ เรียงกันอยู่หม่องห้องตุ๊กตานะครับ จักผู้ใดเฮ็ดหล่นไว้ ก็มี FC ทักมาถามบ่าวโทนว่าได้เลขเด็ดตัวใดเพิ่นว่า ก็เลยตอบเพิ่นไปว่า จัดไปเลยครับ 130 ว่าซั่น <laughs> บ่ฮู้สิบอกเพิ่นตัวใดเด้ จัดไปเลยครับ 130 ว่าซั่น <coughs> เงินก็เหรียญบาทเนาะ หล่นอยู่สามเหรียญแม่กลมกองหล่องอยู่ ก็ 130 ตั๊ว บัดนี้ค่ำๆ เพิ่นทักมา เอาบ่าวโทนมันไปออกหวยฮานอยแล้วเพิ่นว่า 310 เพิ่นว่า โอ้ ก็ว่ากันไปครับ เพราะว่าบ่าวโทนงวดนี้ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ ใต้ดินบ่มีตัวซื้อครับ ก็สิซื้อตัวนี้ละ ล่าสุดพ่อกรรชัยก็ส่งมาให้เบิ่งทะเบียนรถป้ายแดงเพิ่นบัดนี้ <coughs> แล้วคือจั่งว่าเพิ่นไลฟ์สดเพิ่นก็เว้าตัวนี้แม่นบ่พี่น้อง ก็เดี๋ยวสิ <coughs> รอติดตามครับ 4 โมงแลงก็ฮู้แล้วไผสิได้เป็นเศรษฐี ใครจะเป็นเศรษฐี ฉันนะสิ ฉันนะสิ <coughs> เดือนนี้บ่ว่าเฮือนไผล่ะ เฮือนไผล่ะพี่น้อง ค่าไฟก็เพราะว่า เอ้ย <coughs> อากาศมันร้อนนะครับ แอร์ก็ทำงานหนัก ตู้เย็นก็ทำงานหนัก กลายเป็นว่าค่าไฟบะลือหึม จวดจาดเลยครับ <coughs> ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัดแพ้อะไรสักอย่างนะครับ พอมาย่างเบิ่งแล้ว ห้วย นี่เฮาแพ้ควันตั๊วนี่ เบิ่งแหน่ ว่าแม่นหมอก บ่แม่นหมอกเลยครับ จักเพิ่นเผาอีหยังอยู่หม่องใด เนี่ย ระคายเคืองจมูก ระคายเคืองคอเนี่ย บ่แม่นหมอกแน่นอนครับ แล้วก็มีกลิ่นพร้อมนะ พู้น คุ้งไปทั่วเลย <coughs> จักมาแต่ทางใดแหม ว่าสิมาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามมื้อเช้าซะหน่อย แดงจึ่งขึ่งขึ้นมาแล้วพุ้น พยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่าจะมีพายุฝนทั่วประเทศ วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 พุ้นนะ บัดพายุฝนมันคือบ่ฟ้าวคือพระอาทิตย์เนี่ย พระอาทิตย์ละฟ้าวขึ้นก่อนเวลาแหม บัดพายุฝนคือบ่ฟ้าวมาก่อนเวลาเนี่ย ถ้าฮอดวันที่ 3 บางมื้อมาช้าพร้อมเด้พี่น้อง พยากรณ์อากาศเพิ่นว่าวันที่ 3 จั่งซี้ บางมื้อมาพุ้น วันที่ 4 วันที่ 5 พุ้น ตกรถหรือจั่งใด หรือว่ารถเพิ่นเสียเวลาบ่ บ่ฟ้าวบ่ฟั่งคือพระอาทิตย์เนี่ย <coughs> เอ้า เอ้า ดุกดิก ดุกดิกถืกบุญรอดยองแล้ว <coughs> อ้าว อ้าว กำลังได้กันเลย ได้ที่เลย รุ่นราวคราวเดียวกันเลย อ้าว <coughs> เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะไปหาแนวมากั้นฝุ่นนะครับ หาแนวมากั้นฝุ่นนะ สิได้แพ็คเสื้อกลางเว็นได้นะครับ กะซั้นเฮ็ดกลางเว็นบ่ได้ ไปเฮ็ดแต่กลางคืน บ่ได้หลับบ่ได้นอนนี่ ถ้าสิมานอนกลางเว็นก็บ่ได้อีก เพราะว่ามันร้อนนะครับ กลางเว็นนี่จั่งใดก็ต้องตื่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ แต่ว่าเวียกงานก็เฮ็ดได้บ่เต็มที่นะ เพราะว่ามันมีฝุ่นนะครับ ช่วงนี้น้องออนทัวร์นะครับ โซนกรุงเทพฯและปริมณฑลนะครับเนาะ เมื่อคืนงานนวนครนะครับ ป๊าด คนคักคนแน่เนาะพี่น้อง คนหลายครับ อะยะทุกมื้อครับ บ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไส พื้นที่ใด กะมีพ่อๆแม่ FC เนาะครับ ไปคอยให้การต้อนรับและสนับสนุนอย่างล้นหลาม คนหลายครับ ความม่วน ความบันเทิง ความเพลิดเพลินก็เพิ่มขึ้นเนาะพี่น้อง <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากพี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะ อย่าลืมนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ของการจองกิฟต์เซตนะครับ เป็นวันสุดท้ายของการจองกิฟต์เซตเข้ามานะครับ พี่น้อง กะผู้ใดยังบ่จองนะครับ กะติดต่อสอบถามเข้ามาโอนจองได้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ และกะหลังจากที่ปิดจองมื้อนี้แล้ว มื้ออื่นเฮาก็จะสรุปยอดนะครับ แล้วก็สั่งทางร้านจัดทำ จะได้รับเสื้อภายใน 2 สัปดาห์นะครับ กะรอติดตามครับพี่น้อง <coughs> แล้วก็จะมีชุดต่อไปแบบต่อไปออกมาให้จับจองกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากเบิ่งโฆษณานำครับ สวัสดีครับ